สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับในรอบหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ ทางส.เกษตรวันหยุดได้รายงานในส่วนของ สภาพฝนนะครับช่วงนี้ตั้งแต่ ต้นเดือนเป็นต้นมานะครับต้นเดือนกันยายนเป็นต้นมาเนี่ย ร่องมรสุมเคลื่อนลงมาพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับ ส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเท่าที่ทราบมาจากท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาแล้วก็แจ้งมาแล้วก็ดูจากโมเดลในเกือบแต่ละวันเนี่ยจะมีบางอำเภอนะครับที่ผมไม่เคยเอ่ยชื่อเลย ถือว่าเป็นอำเภอที่มีฝนตกน้อยนะครับ หลายพื้นที่บางพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นเขตเงาฝนนะครับเขตเงาฝนหมายความว่า อำเภออื่นจังหวัดอื่นฝนเขาตกหนักต่อเนื่องนะครับแต่ของเราเนี่ยมีแต่เงามานะครับไม่มีฝนนะครับมีหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ท่านผู้ชมที่รับชมนะครับช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับโดยเฉพาะโซนที่ฝนแล้งนะครับเราจะได้มาแลกเปลี่ยนกันที่บอกว่าฝนตกหนักกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนทุกวัน รวมทั้งช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดก็บอกว่าฝนตกหนักทุกวันตรงนั้นตรงนี้แต่ทำไมในโซนที่เราอยู่เนี่ยไม่มีฝนเลยนะครับจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำคลิปด้วยกันนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในบางพื้นที่เนี่ยจังหวัดหนึ่งฝนตกหนักแต่ แต่ละอำเภอไม่เหมือนกันนะครับบางอำเภอฝนตกหนัก บางอำเภอไม่มีฝนเลยเช่นเดียวกับในอำเภอเดียวกันนะครับฝนยังตกไม่ทั่วนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่เริ่มปรากฏการณ์เอลนีโญภาพรวมปริมาณฝนยังถือว่าค่อนข้างจะน้อยกว่าในส่วนของค่าปกติก็คือฝนแล้งนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่าโซนไหนบ้างที่เป็นเงาฝนนะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับว่าตรงไหมนะครับแล้วก็จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าดูในส่วนของนี้นะครับ พื้นที่ฝนตกหนักวันนี้ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีโซน อีสานตอนบนนะครับอีสานด้านตะวันออก โซนภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนนี้นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เนี่ยฝนตกบ่อยครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากเนี่ย ลำพูนเชียงรายนะครับ รวมถึงพะเยาและน่านเนี่ยเวลาผมอ่านคลิปจะเห็นนะครับว่า จะเรียกชื่อบ่อยในส่วนของ จังหวัดเหล่านี้อำเภอที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้ แต่จะมีบางโซนนะครับที่เรียกชื่อน้อยหรือว่าบางอำเภอที่ยังไม่เคยเรียกชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมดูจริงๆนะครับตรงนี้ เรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นเขตเงาฝนนะครับในโซนนี้นะครับโซนขอนแก่นลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมยังเป็นจุดเดิมอยู่นะครับ โซนอำเภอที่จะเป็นพื้นที่เขตเงาฝนนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะครับอำเภออื่นช่วยคอมเมนต์ต่อมาได้นะครับ เป็นรอยต่อ 3-4 จังหวัดนะครับ 3-4 จังหวัดที่คาบเกี่ยวไปถึงทุ่งกุลาร้องไห้นะครับแล้วก็ คาบเกี่ยวมาถึงทางด้านอีสานใต้อีสานกลาง และทางด้านอีสานตะวันตกนะครับก็คือรอยต่อระหว่างนี่นะครับชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดพาดลงมาถึงสุรินทร์ตรงกลางนะครับด้านตรงกลางสุรินทร์ บุรีรัมย์และก็โคราชนะครับเนี่ยเป็นวงกลมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นวงกลมตรงนี้ที่มีลักษณะเป็นเงาฝนนะครับเรียกว่า เป็นโซนที่ฝนตกน้อยนะครับถ้าดูลักษณะสภาพภูมิประเทศแถวนี้จะถือว่า ไม่ค่อยมีป่าไม้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีภูเขาโซนนี้นะครับโซนนี้ เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาไม่มีต้นไม้ ลักษณะฝนตกน้อยนะครับ เท่าที่ฟังมาท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่ายังได้ฝนตกเขาตกกันทุกวันเราตกกันแค่วันสองวันอย่างนี้นะครับ ตกมาพอเติมโซนนี้จะเป็นโซนที่ปลูกข้าวนะครับท่านผู้ชมเป็นโซนที่ปลูกข้าว เดี๋ยวจะพาไปไล่ดูนะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์กลับมานิดหนึ่งนะครับว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์ไหมนะครับ ซึ่งถ้าดูจากโมเดลของนี่นะครับโมเดลปริมาณฝนสะสม3วันแล้วกันนะครับดูนี่นะครับ โซนอื่นเขาฝนตกแต่โซนนี้ไม่ตกนะครับดูดีนะครับในโซนนี้นะครับโซนที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นรอยต่อของ3จังหวัดนะครับจังหวัดชัยไม่ใช่3นะครับ4-5 จังหวัดนะครับจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมา มหาสารคาม บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์โซนนี้นะครับนี่นะครับโซนนี้นะครับชัยภูมิก็จะเป็นอำเภอโซนนี้นะครับอำเภอแถว ที่ติดกับ จังหวัดขอนแก่นโซนนี้นะครับ ส่วนขอนแก่นในศูนย์กลางคืออำเภอพลนะครับอำเภอพลอำเภอหนองสองห้องนะครับของขอนแก่น อำเภอพลอำเภอหนองสองห้องอำเภอแวงน้อยอำเภอแวงใหญ่โซนนี้นะครับ สารคามก็จะเป็นอำเภอนาดูนอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย โคราชก็จะเป็นอำเภอประทายอำเภอบัวลายอำเภอบัวใหญ่โซนนี้นะครับ ถ้าเป็นชัยภูมิจะเป็นแถวคอนสารนะครับรอยต่อ3จังหวัดนี้นะครับ ลักษณะนะครับ4จังหวัดนะไม่ใช่3ลักษณะของ ฝนก็คือจะตกน้อยดูถ้าดูจากโมเดลนะครับจะเห็นนะครับเหมือนกับเป็นเงาฝนที่อื่นเขาตกเยอะแต่เราตกน้อยนะครับ นี่คือวิเคราะห์ในโซนของภาคอีสานนะครับท่านผู้ชม ส่วนภาคกลางเนี่ยจะอยู่โซนนี้นะครับภาคกลางจะอยู่โซน แถวนี้นะครับ พระนครศรีอยุธยาบางส่วนนะครับสุพรรณบุรีสิงห์บุรีชัยนาทบางส่วนนะครับ ที่มีฝนน้อย รวมทั้งอ่างทองด้วยนะครับ ที่มีฝนน้อยในปีนี้นะครับ ถ้าจะไปไล่เป็นอำเภอนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับนี่คือโมเดลการคาดการณ์ฝนนะครับจะเห็นว่าโซนอีสานตอนบนเนี่ยฝนเยอะเลยแต่ว่าโซนตรงกลางเนี่ยไม่มีฝนนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของภาค เหนือนะครับภาคกลาง ฝนดีจะเป็นภาคกลางต่อเนื่องกับภาคตะวันออกแต่ตรงรอยต่อก่อนถึงทางด้านตะวันตกเนี่ย ฝนน้อยนะครับ ถ้าดูโมเดลในส่วนของนี่นะครับ5 วันข้างหน้าเนี่ยก็ยังฝนน้อยเนี่ยอำเภอโซนที่พูดไปเมื่อกี้รอยต่อระหว่างชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม บุรีรัมย์โคราชนะครับ5จังหวัดนี่นะครับโซนนี้นะครับฝนน้อย ถ้าดูเป็นนี่นะครับโมเดลพอดูเป็นโมเดล10 วันข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเขาสีชมพูหมดนะครับแต่โซนเนี้ย ยังคงเป็นจุดด่างสีเทาๆคือฝนน้อยนะครับเช่นเดียวกับทางด้านเนี้ย ทางด้านสวนผึ้งราชบุรีโซนนี้ก็ฝนน้อย ถ้าไปเช็คดูเป็นรายอำเภอนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเช็คดูเป็นรายอำเภอท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับว่าตรงกับตรงนี้ไหมนะครับ ที่ผ่านมาอาจจะมีฝนตกประมาณ 2-3 วันในขณะที่หลายพื้นที่เขาตกกันประมาณ ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมาฝนตกยังไม่หยุดนะครับ โซนที่อำเภอที่แล้งครับเดี๋ยวไล่ดูนะครับรอยต่อของ 4-5 จังหวัดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่นะครับโซนภาคอีสานวิเคราะห์โซนภาคอีสานก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ภูเขียวชัยภูมินี่แทบจะไม่ค่อยได้เรียกชื่อนะครับฝนน้อยนะครับเช่นเดียวกับบ้านแท่นนะครับบ้านแท่นชัยภูมิ อำเภอแก้งคอชัยภูมิฝนน้อยนะครับอำเภอคอนสวรรค์นะครับชัยภูมินะครับฝนน้อย อำเภอเมืองชัยภูมิไม่ค่อยได้เรียกชื่อเหมือนกันนะครับโซนนี้นะครับภูเขียว เกษตรสมบูรณ์ แก้งคอคอนสวรรค์นะครับฝนน้อยเช่นเดียวกับอำเภอเมืองนะครับนี่คือจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งถ้าอ่านในเรื่องของเรดาร์ฝนที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินชื่ออำเภอเหล่านี้นะครับ ในส่วนของขอนแก่นนะครับมาดูตรงนี้นะครับไล่มาตั้งแต่หนองเรือนะครับอำเภอหนองเรือ อำเภอบ้านฝาง อำเภอพะยืน อำเภอเมืองขอนแก่นนี่ยังถือว่าตกบ้างนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ อำเภอบ้านแฮด อำเภอมัญจาคีรี อำเภอโคกโพชัย อำเภอแวงใหญ่ อำเภอแวงน้อยอำเภอพล อำเภอชนบท มัญจาคีรีนะครับบ้านแฮด บ้านไผ่ อำเภอเปือยน้อยอำเภอหนองสองห้องเนี่ยครับเนี่ยอำเภอเหล่านี้ของขอนแก่นนี่แทบจะไม่ได้อ่านชื่อเลยนะครับ ในช่วงที่มีเรดาร์ฝนหรือว่าแจ้งเตือนฝนตกหนักนะครับขอนแก่นฝนจะดีในโซนตอนบนขึ้นไปนะครับด้านที่ติดกับอีสานตอนบนด้านที่ติดกับหนองบัวลำพูติดกับอุดรนะครับ ติดกับกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ ในส่วนของสารคามนะครับที่แล้งแทบจะไม่ได้อ่านชื่อเลยนะครับเชียงยืน โกสุมพิสัยนะครับบรบือ กุดรัง นาเชือก วาปีปทุมนาดูน ยางศรีสุราษฎร์ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับโซนนี้นะครับแทบจะไม่ได้มีชื่อเลยนะครับในการอ่านในส่วนของพื้นที่ฝนต้องเรียกว่าเป็นเขตเงาฝนนะครับ พาดไปถึงกาฬสินธุ์ด้านล่างนะครับแถวนี้นะครับกำมะลาไสยโซนนี้นะครับโคกโพชัยร้อยเอ็ดนะครับโซนนี้ศรีสมเด็จนี่ก็แทบไม่ได้อ่านชื่อเลยนะครับในส่วนของ ร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมานเกษตรวิสัยนะครับพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ย นี่คือของชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคามพาดไปถึงร้อยเอ็ดบางส่วน แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนครับ ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ อำเภอที่แทบไม่ได้เรียกชื่อว่ามีฝนเลยนะครับ อำเภอแก้งสนามนางนครราชสีมานะครับนี่ของจังหวัดโคราชนะครับ อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอบัวใหญ่ อำเภอบัวลาย อำเภอโนนแดงนะครับศรีดา ประทายนะครับ เมืองยาง ลำทะเมนชัยนะครับ ชุมพวง พิมาย คง อำเภอขามสแกแสงนะครับอำเภอพระทองคำนะครับโซนนี้นะครับแทบจะไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ บอกว่าในช่วงที่เรดาร์ฝนต้องเรียกว่าเป็นเขตเงาฝนนะครับในโซนนี้ เชื่อมไปถึงในส่วนนี้นะครับ ของบุรีรัมย์จะมีนาโพ มีบ้านใหม่ชัยพจน์ มีพุทธไทยสงฆ์ คาบเกี่ยวไปถึงชุมพลบุรีของสุรินทร์นี่นะครับ พยัคฆภูมิพิสัย แล้วก็คาบเกี่ยวไปถึงปทุมราชร้อยเอ็ด เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับ คูเมืองบุรีรัมย์ แคนดง สตึกนะครับเนี่ยครับโซนนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นเขตฝนของโซน ภาค อีสานนะครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าโซนนี้ท่านได้รับน้ำฝนหรือยังในรอบนี้ เห็นท่านผู้ชมหลายๆท่านบอกว่า ในรอบเกือบครึ่งเดือนที่ผ่านมาในขณะที่อีสานใต้จริงๆ ฝนตกเยอะนะครับ อีสานใต้ก็ใต้จริงๆ ส่วนอีสานบนก็บนจริง ๆ แต่เขตเงาฝนเป็นโซนอีสานตอนกลางนี่ครับ รอยต่อระหว่าง 3 4 5 จังหวัดนี้คือขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์มหาสารคามนะครับ โซนนี้นะครับก็ไม่ได้รับน้ำฝนเลยนะครับ ในรอบที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างจะสภาวะวิกฤตภัยแล้งนะครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานิดนึงนะครับ เดี๋ยว วันหลังจะไปวิเคราะห์ในส่วนของภาคอื่นนะครับ วันนี้ขอเน้นในโซน ภาคอีสานก่อนนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากท่านผู้ชมทุกท่านที่รายงานมาในเรื่องฝนในอำเภอที่ท่านผู้ชมอาศัยอยู่นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ